สวัสดีครับ ครับและคลิปนี้ผมก็ขอพาเพื่อนๆมาดูน้องๆ มัดผักกันใกล้อย่างใกล้ชิดหน่อยนะครับ เพราะว่า ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ สนใจในการมัดผัก บางคนก็ถามมาว่า ใบเด็ดทิ้งหมดเหรอเหลือเหลือแต่ต้น เขาถามผมนะครับ เขาดู จริงๆไม่ <laughs> ใบแทบจะไม่เคยเด็ดเลยครับ ใบจะซ่อนอยู่ในลำต้นนั่นแหละ ก็จะเรียงต้นให้ดีให้เรียบร้อยแล้วก็ซ่อนอยู่ในลำต้น ครับน้องนาไม่ต้องพูดถึงครับเรื่องมัดผัก เพื่อนๆสังเกตดูนะลิลลี่นี่นี่นะลิลลี่ครับ ก็ใบก็จะเอาลำต้นนะม้วนซ้อนซ้อนซ่อนซ่อนซ่อนใบไว้ในลำต้นนะครับ ก็ งานแบบนี้ผมผมขอพูดเลยนะครับว่า ถ้าหากว่าคนไม่เป็นและไม่มีความตั้งใจไปจับมัดเนี่ย ทำยังไงก็มัดไม่ได้ ผมเคยมีลูกน้องที่มาใหม่ๆเข้ามานะครับ <coughs> ถ้าเขาไม่สนใจนี่เขาทำไม่ได้เลย ครับคนนี้น้องผู้ชายคนนี้ คนนี้ทำงานเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี้ก็ไวแล้วด้วย ไม่ว่าจะเป็นการตัดและมัด ไวมากครับ เพื่อนๆเห็นใช่ไหมครับ มองดูนะสังเกตเราเรามองอย่างเงี้ย ดูยังไงก็เหมือนถั่ว ถ้าเห็นผ่านๆถ้าไม่ได้สังเกต ผมว่าต้องคนต้องคิดว่าเป็นถั่ว ถั่วฝักยาวนะครับ ก็คล้ายๆใบไม่เห็นเลย เพื่อนๆเห็นไหมครับ ครับคนนี้ก็น้องผู้หญิงคนนี้ก็เก่งเก่งมาก เป็นคนที่ มี เรียนรู้เรียนรู้อะไรได้ไวนะครับ เรียนรู้การทำงานได้ได้ค่อนข้างไว เพราะว่าเป็นคนที่มีการใส่ใจในการงานนะครับ ก็คนถ้ามีรู้จัก รักที่จะเรียนรู้งานอะไรก็ จะสามารถสร้างรายได้ได้เยอะนะครับ ครับ <coughs> คนนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ คนนี้อยู่มาอยู่กับผมมาตั้งแต่ นับย้อนหลังไปได้เลยครับสิบปี ก็น่าจะอายุสิบกว่าขวบ เริ่มโต นิดๆ เริ่มโตเป็นหนุ่มขึ้นมาหน่อยๆก็มาอยู่เลย ตัดผักวันยังไม่ได้สิบถุงเลยมาใหม่ๆ เดี๋ยวนี้เก่งมากครับ เก่ง เก่งแล้วไว ผมสามารถปล่อยมือได้เลยครับ ถ้าถ้าทำงานนะครับคนนี้ และไม่พูดมาก ไม่เคยว่าใคร สำหรับคนนี้ ถ้าไม่เต็มที่จริงๆจะไม่พูดไม่บ่นอะไรเลย สำหรับน้องคนเมื่อกี้นะครับ ครับคนนี้ก็น้องเจี้ยมครับ ญาติพี่น้องกัน ก็อยู่บ้านอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ก็เป็นญาติพี่น้องกัน ครับแล้วก็ ขอฝากอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เมตตาติดตามชมคลิปวิดีโอของผมทุกท่านเลยนะครับ ครับก็ยังมีบางคอมเมนต์ที่ผมยังไม่ได้ตอบนะครับ ครับคลิป สวัสดีครับ ครับและคลิปนี้ผมก็ ขอนำเพื่อนๆมาดูน้องคนนี้ใส่ถุงกันนะครับ ครับและในภาพที่เห็นก็คือการเรียงนะครับ หลังจากที่ หอบมาล้างเสร็จแล้วนี่ก็การเรียง เรียงก็หงายห้ากรัมนะครับ คว่ำห้ากรัม หลังจากที่เรียงเสร็จก็มองไม่เห็นใบเลย เพื่อนๆสังเกตใช่ไหมครับ จะไม่เห็นใบเลย แต่จริงๆใบไม่ได้เด็ดนะครับ โอ้แล้วผมถ้าพอมาถึงคลิปนี้ผมก็นึกขึ้นได้นะครับ มีเพื่อนหลายคนถามมาว่า ผักบุ้งที่เราเห็นอยู่นี้ เวลาขายส่งตลาด จะต้องเด็ดใบทิ้งไหม ครับไม่เด็ดเลยครับ ยกเว้นใบที่เหลืองหรือ ขาดอะไรนิดๆหน่อยๆครับ แต่ก็แทบจะไม่มีเลย ใบเราจะไม่เด็ดนะครับ เราก็ส่งส่งแบบนี้เลย เพราะว่าถ้าเด็ดใบเขาก็จะไม่ซื้อเราเหมือนกันนะครับ เด็ดน้อยที่สุดครับ ยกเว้นใบที่เหลืองเสียนะครับ ครับ แล้วก็ คลิปนี้ผมก็ขอนำคลิปนี้มาตอบคำถามเพื่อนๆอีกหลายคนมากเลยนะครับ ครับที่ถามมาว่า เวลาปลูกเราจะตัดพันธุ์แบบไหนไปปลูก ครับก็อย่างนี้เลยครับอย่างที่เห็นนี่เลยที่เห็นที่วางที่น้องกำลังจะใส่ถุงก็ก็ตัดมาแบบนี้เลย แต่จะจะตัดยาวกว่านี้หน่อยก็ได้ แล้วก็ฟันยอดทิ้งนิดนึงนะครับ ฟันยอดทิ้งพอสักนิ้วหนึ่งนิ้วสองนิ้วก็ฟันยอดทิ้ง ที่ฟันทิ้งก็ไม่ใช่อะไรเพื่อให้ผักบุ้งได้ออกแขนงนะครับ ผักบุ้งจะได้สร้างตาแขนง ถ้าหากว่าไม่ฟันทิ้ง และมียอดอยู่แบบนี้ผักบุ้งก็จะเดินหน้าอย่างเดียวไม่แตกแขนง เพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมครับ ครับและนี่ก็เป็นน้าลิลลี่ครับน้าลิลลี่ก็ เป็นทั้งมือตัดและมือมัดของผมนะครับ ก็ผมเองก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มากันตั้งตั้งแต่ดึกครับตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับ ก็ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยที่ร่วมแรงร่วมใจกันเป็นอย่างดีนะครับทำให้งานลุล่วงไปด้วยดี ครับก็ยัง นี่คือภาพการมัดนะครับ ก็มีหลายคนว่า แล้วใบเอาไปไว้ที่ไหน จริงๆใบก็ซ่อนอยู่ใต้ลำต้นนะ เพื่อนๆเข้าใจนะครับครับสำหรับคนนี้ก็คือเจ๊อ้อครับเจ๊อ้อก็ มาตั้งแต่ตีสามเศษๆวันนี้คนมัดก็จะขาดน้องโบคนเดียวน้องโบก็ขอหยุด น่าจะเป็นอาทิตย์หรือสิบวันไปเลยนะครับก็ไม่เป็นไร ใครมีงานอะไรไปทำมีธุระอะไรก็ต้องไปทำกันใช่ไหมครับ ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับและสำหรับคลิปนี้ผมก็เองผมเองก็ต้องขอขอบคุณ เพื่อนๆนะครับที่เมตตาช่วยติดตามครับคลิปนี้แค่ สวัสดีครับ ครับและคลิปนี้ก็ถึงเวลาที่ ผมจะต้อง เอาผักขึ้นรถนะครับ ครับและในในคลิปที่เห็นนี่ก็เป็นการโยนผักขึ้นรถนะครับก็ น้องทุกคนก็จะต้องต่อๆกันไปแบบนี้นะครับ ครับคนหน้าคนโยนนั่นก็คือน้องจอยนะครับคนนี้เก่งครับเก่ง โยนผักดูเพื่อนๆสังเกตดูเป็นจังหวะนะครับ แล้วแม่นยำมากการโยนผักของเขานะครับ ครับผมเองก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่ร่วมแรงร่วมใจกัน ช่วงนี้ถึงแม้อากาศจะหนาวแต่ก็ยังลงกันตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับก็ น้องๆก็จะมีเสื้อคลุมบ้างอะไรบ้างใส่เสื้อสองชั้นนะครับก็ แต่ว่าก็ก็ดีฝ่าหน้าหน้าร้อนนะครับถ้าถ้าหน้าร้อนๆก็จะมีแมลงมาตอมที่ไฟนะครับ แล้วก็ร้อนก็จะเกิดความอึดอัด น้องๆยังบอกว่ายังเย็นสบายดีนะครับสำหรับเรื่อง การตัดผักบุ้งในช่วงนี้ ครับและการปลูกผักบุ้งก็อย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับช่วงนี้ ก็ทำให้ผักงามไว้นิดนึงนะครับ ทำไมถึงต้องทำผักให้งามไว้นิดนึง เพราะว่าถ้าผักมันไม่งามใบเขียวๆอมอมเหลืองๆนะครับ ผักบุ้งก็จะนำสารอาหาร ที่ได้มา หรือที่มีอยู่ก็เอาไปบำรุงดอกนะครับ ก็จะทำให้ผักบุ้งแคะแกนไปเลยทีนี้ แต่ถ้าเราดูแลเขารักษาให้ดีๆให้ใบเขียวเข้มๆนิดนึงนะครับ ผักบุ้งก็ ก็จะนำสารอาหารที่มีอยู่ ไปบำรุงใบและยอดนะครับ ครับ ก็ส่วนตัวผมจริงๆผมไม่ค่อยวิตกกังวลนะครับเรื่องผักบุ้งออกดอก จริงๆผมชอบด้วยหน้าที่ผักบุ้งออกดอก แล้วผมก็ปลูกเยอะมากขึ้นด้วยนะครับสำหรับหน้าหน้า ฤดูที่ผักบุ้งออกดอกหน้าหนาวนี้เพราะว่า ผักบุ้งก็ราคาสูงขึ้นมา มากพอสมควรนะครับก็ แต่สำหรับปีนี้น้ำน้อยหน่อยนะครับแต่ก็ น้ำน้อยแต่ก็ ดีตรงที่ข้าวแพงคนที่ ทำผักบุ้งแปลงใหญ่ๆบางคนเขาก็อาจจะหันไปปลูกข้าวกันนะครับเพราะว่า ข้าวราคาดีปีนี้ ส่วนตัวผมก็เหมือนเดิมครับก็ยังไงก็ยังปลูกมากน้อยก็ปลูก แต่ก็ต้องปลูกให้พอแรงลูกน้องนะครับพอแรงน้องๆเขาเพราะไม่ฉะนั้นเขาก็จะว่างงานกัน ครับ หน้านี้เป็นหน้าที่ ที่ชาวผักบุ้งต้องวัดดวงนะครับต้องต้องปลูก เพราะว่าราคาดีมากพอสมควร ครับแล้วก็ผมก็มีอะไรเล็กๆน้อยๆท้ายๆคลิปนะครับก็ขอขอบคุณ ผู้ติดตามของผมนะครับทุกๆท่านขอบคุณมากๆที่ เข้ามาคอมเมนต์ให้ กำลังใจของผมนะครับ ผมก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับครับคลิปนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ ครับและคลิปนี้ผมก็ ขอพาเพื่อนลงมาในบ่อนะครับมาดูผักบุ้ง ยอดผักบุ้งกันว่า จะมีเยอะไหมนะครับสำหรับยอดผักบุ้งก็ผมก็ลงมาสำรวจ ในบ่อพอดีผมจะมารับผัก บุ้งที่ ที่น้องๆกำลังตัดกันอยู่ด้วยครับ แล้วผมก็ เดินตัดลงไปตรงนี้นะครับ ผักที่ตัดอยู่อีกบ่อหนึ่งครับ บ่อที่อยู่ด้านบนของจอ ฝั่งนู้นนะครับ ครับ ก็ เดินมาเดินมาเรื่อยๆนะครับ มาดูยอดผักบุ้งกัน ครับ ในคลิปที่เห็นนี้ก็จะเห็นว่ายอดผักบุ้งก็ออกยอดมา เยอะดีพอสมควรนะครับ นี่ขนาดหน้าหนาวนะครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝน ที่ที่ลมพัดไม่แรงก็ผักบุ้งก็น่าจะยอดดีกว่านี้นะครับ ยอดจะจะเยอะและอวบกว่านี้ แต่สำหรับหน้าหนาวได้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ ครับ แค่นี้ผมก็สำหรับตัวผมเองก็พอใจแล้ว ครับ แล้วก็มีเพื่อนๆถามมาหลายคนนะครับว่า ผักบุ้งที่เขาปลูกทำไม ทำไมมัน ไม่ค่อยออกยอดนะครับ ครับ ผมก็ขอฝากเพื่อนๆลองลอง ช่วยดูระบบรากของผักบุ้งด้วยนะครับ โดยเฉพาะหน้าหนาวแบบนี้ ว่าผักบุ้งรากของเราดีไหมรากของเราขาวสะอาดไหม ครับ ผักบุ้งที่ดีรากควรจะขาวสะอาดด้วยนะครับ ถ้าถ้าเราไปดูที่ระบบรากแล้วรากดำ นั่นแสดงว่า ผักบุ้งของเราเริ่มมีปัญหานะครับ ถ้าผักที่ดีรากจะต้องขาวนะครับ ก็ถือว่าเป็นผักบุ้งที่ สมบูรณ์ดีครับ ก็ ถ้าเราเราดูที่ระบบรากก็จริงๆเราก็ต้องดูมาตั้งแต่ช่วงปลูกนะครับ ที่ผมเคยแนะนำไว้ว่า ถ้าปลูกผักบุ้งขอให้ตากดินให้แห้งอย่างน้อยนะครับ ถ้ามีเวลาน้อยก็สักสองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์ก็ยังดี ให้ให้ตากให้ให้ดินแห้งสักนิดนะครับ และระบบรากของเขาก็จะแข็งแรง และเราจะไม่มีปัญหา ช่วงที่ เรามาทำช่วงช่วงมาทำที่ให้ยอดเยอะๆจะไม่มีปัญหาเรื่องดกไม่ดกนะครับ ครับสำหรับส่วนตัวผมเองก็ จะต้องตากอย่างน้อย สามถึงสี่ อาทิตย์นะครับ ยิ่งถ้าเป็นหน้าฝนบางครั้งอาจจะเกิน สี่ อาทิตย์ด้วยซ้ำไป ครับที่เห็นนี่ก็ยอดสั้นๆที่ที่มองดูแลเห็นสั้นๆตั้งๆนี่ ตัดได้ทั้งหมดครับ ครับ ก็ถือว่าเป็นผักบุ้งที่ยอดเยอะเลยนะครับ ตัดได้ทั้งหมด ครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่ติดตามผมนะครับ ครับถ้าไม่มีทุกๆท่านนะครับ ผมก็คงไม่มีวันนี้ได้นะครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณอีกครั้งนะครับ ครับและคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวผมจะนำภาพมาให้ดูกันใหม่ครับสวัสดี